สวัสดีท่านผู้ชมกันนะครับอยู่กับผม gamerzazachogun วันนี้จะมาสอนเล่นตัวใน ROV ฟรีกันนะครับ นั่นนะครับ สักครู่ครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ ลอง กดไปที่ฮีโร่นะครับ ฟรีทุกตัวนะครับ
ตัวบ้าเลย
แล้วก็ ให้คุณ
เช่าว่ะ
เช่า2 วันนะครับ กดไปที่ฮีโร่แนะนำ จากนั้นเนี่ยครับเห็นไหมครับ ทดลองเนี่ยผมทดลองแบทแมนแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรีวิวนะครับ
ครับ
ทดลองได้3เลือกได้3ตัวนะครับ เนี่ยตัวแล้วก็ได้สมมติผมเลือกสักนี้อะไรเนี่ย ก็ทดลองได้หมดเลยนะครับ สมมติผมเลือกตัวใหม่ก็เช่น ระยะกายพลังเวท
ควบคุมศัตรูดิ
เนี่ยผมก็ทดลองได้หมด
ลองเปลี่ยนเผื่อหาเผื่อเจอมวย
ระยะกายพลังเวท ควบคุมศัตรู
ไม่มี
ก็
ควบคุมก็คือสตันน่ะโช
มีได้หมดนะครับ ระยะกายพลังเวท แล้วก็สนับสนุนด้วย ก็ประมาณนี้ครับ มันก็มีแค่บางตัวเท่านั้นนะ ก็เช่น ระยะประชิด จัดการศัตรู สมดุลเหรอ สมดุลจะเป็นไง มันว่า ระเบิดความเสียหาย ก็จะเป็นประมาณนี้มูหลาดนี่ตัวใหม่ก็ทดลองได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ได้3 รอบนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เดี๋ยวพรุ่งนี้จะอัดคลิปรีวิวแบทแมนครับ สวัสดีครับ